สวัสดีค่ะ วันนี้ Pantry Pat จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมหวานอย่างขนมไดฟุกุไส้เผือก ซึ่งขนมไดฟุกุนี้ทำมาจากแป้งโมจิหรือแป้งข้าวเหนียวที่มีความยืดหยุ่นนุ่มนวล ดัดแปลงมาจากขนมโมจิในประเทศญี่ปุ่น ขนมไดฟุกุของเราจะใส่ไส้ถั่วแดง ไส้เผือก หรือไส้ผลไม้ต่างๆ แตกต่างจากขนมโมจิที่จะไม่มีไส้นั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะก็จะเริ่มจากนำแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน น้ำตาลทราย มาผสมเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำร้อนนะคะ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำแป้งที่เราผสมแล้วไปกรองนะคะ โดยใส่ภาชนะที่สามารถใส่ลงไปในซึ้งนึ่งได้ ให้เพื่อนๆฉีดหรือทาน้ำมันให้ทั่วภาชนะนะคะ แล้วใส่แป้งข้าวเหนียวที่เราผสมกับน้ำร้อนไว้ดีแล้ว ใส่ลงไปในซึ้งที่น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกระทั่งแป้งสุกดีค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งตัวแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะนำแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดมาคั่วนะคะ ด้วยไฟอ่อน จนกว่าจะสุกดีค่ะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ไฟอ่อนนะคะ สังเกตว่าแป้งที่เราคั่วเนี่ย ถ้าสุกดีแล้วนะคะ ก็จะมีสีเริ่มมีสีอ่อนๆนะคะ สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จับแล้วเนี่ยไม่รู้สึกกระด้างนิ้วนะคะ วิธีการเช็คว่าแป้งข้าวเหนียวของเราสุกแล้วนะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยจิ้มลงไป ถ้าข้างในเนี่ยเป็นเนื้อเนียนนะคะ ก็ถือว่าสุกดีค่ะ แต่ถ้ายังแฉะๆอยู่ก็ให้เพื่อนๆนึ่งต่อนะคะ เราก็จะนำแป้งข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ มาพักให้อุ่นขึ้นนิดนึง จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆกดกดกระแทกนะคะ เป็นการนวดแป้งข้าวเหนียวค่ะ การนวดของเรานะคะ จะทำให้ตัวแป้งข้าวเหนียวของเราหรือแป้งโมจิเนี่ยมีความยืดแล้วก็นุ่มนะคะ ถ้าเพื่อนๆนึ่งเสร็จแล้วนะคะ หรือกวนเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเอามาใส่แป้งเลย ห่อเลยนะคะ เขาก็จะมีความกระด้างอยู่ได้ไม่ทนค่ะ หลังจากนำแป้งนะคะ ไปแผ่บนถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยแพทก็จะใส่น้ำมันไปเลยนะคะ สิบ กรัม แล้วเราก็นวดนวดแป้งนะคะ พอประมาณ หลังจากนั้นเนี่ยแพทก็จะย้ายลงมาในชามนะคะ ใช้ไม้พายเนี่ยกดกดกระแทกนะคะ แล้วก็คอยยืดแป้ง พับแป้งนะคะ ให้แป้งเนี่ยแข็งแรงดีค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับการตำแป้งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขาจะตำตัวข้าวเหนียวจริงๆเลยนะคะ ตำซ้ำไปซ้ำมาใช้แรงกระแทกนะคะ เพื่อให้เกิดความเหนียวยืดหยุ่น แพทก็จะจำลองนะคะ โดยการนำแป้งที่เรานึ่งแล้วเนี่ยมาใช้วิธีทำเหมือนกับการตำนะคะ แต่ใช้ไม้พายแทน ตำไปตำมานะคะ การที่แป้งเนี่ยถูกแรงกระแทกนะคะ ทับไปทับมาผ่านอากาศ จะทำให้แป้งเนี่ยมีโครงสร้างที่แข็งแรง เหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นค่ะ เวลาที่เรานำไปห่อไส้นะคะ ก็จะเกิดความเหนียวนุ่ม เคี้ยวสนุก แล้วก็เก็บได้นานด้วยค่ะ แพทก็จะนวดแล้วก็ตำเขาไปนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สังเกตได้ว่าตอนแรกเนี่ยแป้งจะขาดง่ายนะคะ พอเราตำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะสามารถยืดแล้วก็ไม่ขาดง่าย เพื่อนๆสังเกตจากวิดีโอนะคะว่ายืดได้ยาวมากๆเลยค่ะ ถ้ายังขาดง่ายอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยังคงตำต่อไปอีกสักครู่นึงค่ะ จนได้ texture แบบนี้เลย ก็คอยปาดถ้วยปาดโถนะคะ ลักษณะแป้งก็จะมันวาว ถือว่าใช้ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ โรยแป้งที่เราคั่วจนสุกดีแล้วนะคะ ให้ให้เต็มพื้นผิวนะคะ เพราะว่าโมจิของเราเนี่ยจะติดไปทั่วเลยนะคะ ติดทั้งมือ ติดทั้งภาชนะ แล้วก็ทั้งที่รองแป้งนะคะ ก็จะโรยแป้งลงไปได้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเรามาปัดออกทีหลังค่ะ เราก็โรยแป้งทั้งด้านล่างด้านบนนะคะ ให้ทั่ว เพื่อที่เวลาเราจับแล้วเนี่ยจะไม่ติดมือค่ะ วิธีการที่เราจะนำแป้งนะคะ มาห่อไส้ มีหลายวิธีเพื่อนๆจะตัดแบ่งก็ได้ หรือจะนำมารีดก่อนก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ทำขายนะคะ ที่แพทเคยทำในร้านขนมเนี่ย ก็จะใช้วิธีการเอากระดาษนะคะ กระดาษไขเนี่ยมารอง แล้วก็โรยแป้งให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายรีดนะคะ ไม่ให้บางจนเกินไปนะคะ เพราะเวลาที่เรานำไปห่อไส้ ถ้าเราดึงแป้งเนี่ย เขาก็จะขาดง่ายค่ะ เอาให้หนาพอประมาณ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร ก็กำลังดีค่ะ รีดให้ได้ความสม่ำเสมอนะคะ แผ่น แผ่นแป้งเนี่ยให้สม่ำเสมอแพทก็จะรีดได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวที่ตัดคุกกี้นะคะ รูปวงกลมของแพทเนี่ยใช้เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ แปด เซนติเมตรค่ะ เราก็นำไปชุบแป้งนะคะ ที่เราคั่วเอาไว้เนี่ยกันติด ก็จะได้แบบนี้เรามาดูนะคะ เดี๋ยวแพทจะยืดให้ดูว่าเขามีความยืดหยุ่นเหนียวนุ่มแค่ไหนนะคะ เนื้อแป้งของเราเนี่ยก็จะยืดนะคะ แล้วก็เหนียวนุ่ม แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปห่อไส้ที่เพื่อนๆเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ครั้งนี้แพทก็ใช้เป็นไส้เผือกกวนนะคะ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำไส้เผือกกวนได้ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ ก็จะมีลิงก์เอาไว้แล้ว เป็นการทำเผือกกวนนะคะ ที่มีความหวาน หอมละมุน มีรสชาติเข้ากันดีกับแป้งไดฟุกุมากๆเลยค่ะ แพทก็จะกวนไส้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เสร็จแล้วเรานำมาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ตัวไส้เนี่ยพอเราได้ความแข็งจากที่เราแช่ตู้เย็นดีแล้วนะคะ เขาก็จะไม่เละง่าย ขึ้นทรงง่าย ให้เพื่อนๆเนี่ยขึ้นทรงของไส้นะคะ ให้ได้รูปแบบที่ต้องการเอาไว้เลย เพราะตัวแป้งไดฟุกุเนี่ยเขาก็จะมีรูปร่างนะคะ ตามตัวไส้ของเราไปเลยนะคะ ก็นำมาห่อค่ะ เก็บปลายนะคะให้เรียบร้อย เพราะว่าตัวแป้งนะคะ เขาก็จะมีความเหนียวอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราค่อยๆม้วนเก็บปลายเนี่ย เขาก็จะติดกันเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ายังติดมืออยู่นะคะ ก็ให้โรยแป้งกันติดมือได้เช่นกันค่ะ คลึงแป้งนะคะ ให้กลมดี อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยขึ้นรูปของไส้ให้สวยงาม เราก็จะสามารถห่อแป้งได้พอดีค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้แปรงนะคะ ปัดตัวเศษแป้งที่เราโรยเยอะเกินไปออกไปได้ค่ะ โรยน้ำตาลไอซิ่งตามชอบนะคะ เรามาดูด้านในกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าแป้งเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะคะ ยืดหยุ่น อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลย ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ